ษตรกรตอนนี้เนี่ยสนใจอยากจะเข้าระบบมาตรฐาน เมื่อสักครู่ท่านบอกแล้วว่าเงินน่ะใช้ได้ไม่เยอะหรอก คือหมายถึงว่าไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเยอะต่อการเข้าระบบมาตรฐานในการควบคุม แต่ว่าหลักเกณฑ์หลักการต่างๆอ่ะผมเรียนถามแบบนี้ครับว่าทางกรมประมงเนี่ยเรามีการให้ความช่วยเหลือกับเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงเพื่อที่จะเข้าระบบมาตรฐานเนี่ยยังไงบ้างครับ
คือเป็นแนวนโยบายที่ที่เรา เชิญชวนท่านเข้ามาสู่ระบบ จี เอ พี มาตั้งตั้งแต่ต้นนะครับทำมาก็
ครับ
ต่อเนื่องหลายปีนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออย่างที่บอกว่า ถ้าเป็นมาตรฐานที่ทางต่างประเทศต้องการมาตรฐานบังคับเนี่ย
ครับ
จะเข้ามาเยอะอย่างเช่นกุ้งทะเลเนี่ยแทบจะเก้าสิบเกือบถึงเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่เข้ามาสู่มาตรฐาน จี เอ พี เกือบทั้งหมดนะครับส่วนสัตว์น้ำอื่นๆอย่างเช่นกุ้งก้ามกรามก็เป็นตัวใหม่ที่ ที่เราจะทำให้มัน มาตรฐานได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับเพราะว่า
ครับ
หวังจะไป ส่งไปทางตลาดต่างประเทศเช่นเดียวกันนะครับส่วนสัตว์น้ำจะเป็นสัตว์น้ำจืดอื่นๆนะครับก็ จริงๆแล้ว ก็เป็นมาตรฐานที่เราเชิญชวนท่านเข้ามาสู่ระบบเพราะฉะนั้นก็ขอให้ ติดต่อที่สำนักงานประมงจังหวัดหรือว่าศูนย์วิจัยและพัฒนาการบริโภคสัตว์น้ำจืดสัตว์น้ำชายฝั่งที่ท่านอยู่ในพื้นที่นะครับเพื่อสมัครเข้ามาในระบบเพื่อจะทำการตรวจประเมินและก็รับรอง
ครับ
จี เอ พี ให้ต่อไปนะครับ
ครับอันนี้มีพี่เลี้ยง
มีพี่เลี้ยงครับมี
มีนักประชาสัมพันธ์ของกรม
มีคนทั้งเข้าไปแนะนำ
ครับ
ครับและเข้าไปตรวจประเมินการตรวจประเมินก็ ท่านอาจจะผ่านหรือไม่ผ่านขึ้นอยู่การปฏิบัติ
ครับ
ตามข้อแนะนำนะครับแต่เชื่อว่ามันไม่ได้ยากเกินไปเพราะว่าเป็นมาตรฐานที่คนทั่วไปสามารถที่จะทำได้ ขอให้มีความตั้งใจและก็มีความ ระมัดระวังในสิ่งที่การทำงานเพื่อจะไม่ไม่เอาสิ่งที่ไม่มีที่มาที่ไปมาใช้ในฟาร์มอะไรพวกนี้อันนี้ยกตัวอย่างนะครับส่วนสุขอนามัยเช่นความสะอาดต่างๆนี่ก็เป็นสิ่งที่
ครับ
เราต้องทำอยู่แล้วเพราะว่าการทำให้สถานที่ผลิตเนี่ยสะอาดปลอดภัยย่อมเป็นสิ่งที่ บ่งบอกถึงว่าเราใส่ใจผู้บริโภคครับ
ครับผมถามสามประเด็นอย่างนี้ครับประเด็นที่หนึ่งนะครับหากเข้าระบบแล้วนะครับในเรื่องของการควบคุมมาตรฐานแบบนี้จะช่วยให้เกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงนั้นลดความเสี่ยงในเรื่องของอะไรบ้างสองก็คือว่าจะทำให้เกษตรกรนั้นลดต้นทุนการผลิตได้ยังไงบ้างสุดท้ายครับก็คือประชาชนผู้บริโภคเนี่ยจะได้บริโภคอาหารที่มีทั้งคุณภาพแล้วก็รวมไปถึงมีความปลอดภัยด้วยยังไงบ้างครับ
เรื่องเรื่อง ความปลอดภัยของผู้บริโภคกันชัดเจนนะครับเพราะว่าถ้ามันผ่านระบบของความ
ครับ
ตรวจคัดกรองในเรื่องฟาร์มนะครับผมใช้ศัพท์เดียวกันกับเครื่องโควิดแล้วกันครับ
ครับ
คือมาตรฐานต่างก็เหมือนกับการคัดกรองนะครับผ่านไปจนถึงขั้นสุดท้ายได้รับรอง จี เอ พี เนี่ยผู้บริโภคก็มั่นใจได้ว่า ท่าน สามารถที่บริโภคได้อย่างเชื่อสนิทใจได้ว่าไม่มีสิ่งที่เป็นอันตรายนะครับ
หรือว่าพูดภาษาชาวบ้านก็คือว่าสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้นะครับว่าสัตว์น้ำที่ท่านกำลังกินอยู่นี้ซื้อไปนั้นนะครับมาจากที่ไหนเพาะเลี้ยงยังไง
ถูกต้องครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีความเสี่ยงในเรื่องของทั้งโรคภัยต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นมีสารตกค้างไหมอย่างนี้นะ
ครับ